สวัสดีครับผมแฟนคลับ FC
ครับใครเก็บได้เป็นกุญแจรถอะไรพี่
งานศพ แม่บานเย็นมุกดาม่วงนะครับผม
นิสสันนะครับฝากไว้ที่ผมพิธีกรก็ได้หรือที่
อันนี้ในห้างครับผม
มิกมือมิกก็ได้นะครับ
อันนี้บอสโจ
ขอบคุณมือมิกครับอุดรมิตรนิยมครับเพื่อนต้อมที่มาตั้งแต่วันแรกนะครับเครื่องเสียงมาซอยขอบคุณทุกๆคนเลยครับแม่ครัวทำกับข้าวอร่อยๆให้เราทานทุกภาพนะครับอยู่ร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อกินเขาแห้ง
ในห้างทวีชัย งาน สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแฟนคลับ FC
กินเขาแรกร่วมกันครับกินเขาห่วมผ้า
สุสายใยอ๋อมแอ๋ม
กินปลาห่วมซอนน้ำกันขอบคุณพี่น้องศิลปินขอบคุณนะครับท่านนำใจจากนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่มานะฮะร่วมทรงนะครับที่จักรจันทร์ดาวใกล้คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับช่วงนี้ที่อากาศเย็นเนาะพี่พ่อเนาะนะครับอากาศเย็นสบายนะครับบ่ฮ้อนบ่เอา
บรรยากาศครับผม พิธีกร
นะครับก็ถือว่าบุญไหลสายยาวนะครับนะฮะ
พ่อ เป่าหัวให้ผมหน่อยครับพ่อเป่าหัวให้ผมสักนิดครับพ่อ
ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านเลยใครที่ผมไม่ได้เอ่ยนามถึงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็การดูแลตรงจุดไหนที่ไม่ทั่วถึงก็ต้องกราบขออภัยแทนเจ้าภาพถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะพี่น้องเด้อนะครับงานยังบ่แล้วครับมื้ออื่นนี่คือมือสำคัญนะแล้วหลังจากนี้
ถ่ายมากเลย ครับ ผู้บริหารเสียงอีสาน
ใครที่เป็นจิตอาสานะครับซอยกันกดพวงหรีดได้เลยครับผมว่าน่าจะเกินพันนะ
เล ในห้าง เจ้านายบอสโจอิมิน
ตามที่เห็นอยู่นี้เนาะ
เราจะจัดให้เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่คืนนี้เลย
ก็ ครับผม
คือแจกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาแล้วก็ จะให้เรียบร้อยเนาะพอไปเรียบร้อยจะไม่เกิดขึ้นเราต้องช่วยกันเด้อจิตอาสาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับทีมงานจราจรสภ.เมืองอุดรธานีครับโดยท่านสารวัตรณัฐพงศ์นาสิริเมธหรือว่าพี่นัทของเรานะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่ๆตำรวจที่น่ารักทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะกิจกรรมของเราในวันนี้ด้วยพรุ่งนี้ก็ต้องรบกวนอปพรด้วยเนาะนะครับให้พี่ๆตำรวจเป็นคนจ่ายงานให้อปพร
ใช่ ใช่
เพราะว่าจะเป็นจากรถน่าจะเกินพันกันนะครับคุณ
สวัสดีครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะ
พ่อ
คนสวย
ว่าจราจรต้องไม่ติดขัดด้วย
แห่งท็อปไลน์ อันนี้คนหล่อแห่งท็อปไลน์
ครับผม วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเป็นอย่างสูงนะครับพี่ๆตำรวจจาก จราจรเมืองอุดรครับ
เพราะคิดว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะต้องมา
ในห้าง เก่า
ส่งสการบ้านเราที่เรียกเนาะให้ไว้อาลัย
ไปไหน ฮะ
กับคุณบานเย็นมุกดาม่วงแล้วก็มาให้กำลังใจกับพี่เยอร์ซึ่งเป็นสามีนะครับ
ผมพอซื้อไอผิดผมจำได้ซื้อเพื่อนจัดรายการณัฐวุฒิสิริเวชนะครับผมละวันณัฐพงศ์นี่กี่เพื่อนเป็นดีเจด้วยกันครับซื้อณัฐพงศ์สมัย20 กว่าปีขึ้นหลังอยู่ยโสนะครับคุณณัฐวุฒิสิริเวชนะเป็นที่รักเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับผู้จัดการโอ้คิดถึงมากเลย
ขอบคุณหลายๆ
คิดว่าจะมีศิลปินเยอะ
ฮะ
ว่าจะถ่ายอยู่แต่เห็นช่องหลักถ่ายก็เลยไม่ถ่ายเลย
ก่อนครับเพราะจะเยอะครับศิลปินเยอะมาก
เชื่อ
ที่จะ
ขอบคุณมาก
มาลงอะไร
โอเค
ครับผม
ครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณบานเย็นมุกดาม่วงนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ครับ FC ครับผม
ครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะให้ทุกท่านครับร่วมนะครับแสดงมุทิตาจิตแสดงความอาลัยร่วมกันตั้งแต่เคลื่อนสรีระสังขารเสร็จก็น่าจะประมาณสัก
บรรยากาศงานครับ มา
ใช่
10 โมงแล้วพ่อเนาะ ครับ
ใช่ก็คง
คนดังคนดัง
เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ
ผู้บริหารวงสอง สุดยอดผู้จัดการ
8:30 น.ก็จะมีการเตรียมความพร้อม
คิดถึงนะ คิดถึงตลอด
บวชหน้าไฟ
เจอกันวันนี้
โอเค
เจอกันทั้งคืน
บวชหน้าไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดสถานที่แล้วก็เตรียม
โอเค โอเคบรรยากาศงานครับผม
แล้วก็เคลื่อน
ครับถ่ายให้ดูเล็กน้อยครับผม
ศพหรือว่าร่างอันไร้วิญญาณของคุณ
ขอให้วิญญาณสู่
บานเย็นมุกดาม่วงสู่เมรุในรวยชั่ว
สวงสวรรค์ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็ตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับ
แฟนคลับ FC เอาแบบแดงด้วยเหรอ ไม่ต้องแดงเอาแบบนี้ แจ้แจ้
ขอบคุณครับเตง
หนาวไหม
เตรียมมาของ
คนสวยครับผม สวย น้องก็น่ารัก
กำลังแต่งตัวค่ะโอ๊ย
ข้ามเลย นมมันใหญ่จัดเลยข้ามไปเลย นมมันโตจัดไง
เอาแค่หน้า
เอาแค่หน้าพอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ที่อุดรนะคะ หนาวมาก
หนาวนะ
หนาวมากๆเลย อลังการมาก
แฟนคลับก็เยอะ
ใช่
แฟนคลับก็เยอะ
ก็หมานมากเลย
ว่าชีวิต หมดใจ บรรยากาศครับผม แฟนคลับ FC ของ แม่สุภาพ
สุสายใย
สุสายใยด้วยเหรอ
อ่า
เออ
กอดน้องแน่นๆ
อ่า
ก็ตามมาตลอด
ผัวแฟน เอิ้น เป็นไงการแสดงของแก้วหน้าม้า
โอ้ย สุสายใยนี่ตีบทแตกทุกบททุกเรื่อง
เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าไงร้อง
เขาเรียกว่าหมอลำอัจฉริยะ
เหรอ
ร้องเล่นเต้นลำ
ต่อกรลำเรื่อง
ได้ทุก ใช่ร้องลำ ลำกลอน ลำเรื่อง ร้องลำร้องหมอลำก็ร้องได้ดีเป็นที่หนึ่ง เสียงก็อกโอ้ยไม่มีใครจับ
ฮะ
เสียง
ยังไม่ใช่อวยนะ
นะ
ไม่ใช่อวยนะ
ไม่ใช่อวยอันนี้ฟังทุกวัน
เหรอ
อ่า
นะ ครบวงจร
ใช่
นางเอกแสดงได้
ถ้าได้อย่างสุสายใยอ่ะ ไม่ต้องไปจ้างใครแล้ว
น้อย มัน
<laughs>
ต้องเปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆ
ใช่บทบาทเขาได้ทุกบทบาท
อ่า
เหมือนยกให้เป็นหมอลำอัจฉริยะคนหนึ่ง
นะ
ใช่
อันนี้แฟนคลับ F ผมไม่ได้อวยนะนี่
ไม่อวยไม่อวยดูมาตลอด
โอเค
เขาเก่งเก่ง
ได้ ชอบ
ชอบ
แล้วพูดอาการแม่สุภาพที่เป็นไงเห็นบอกว่าเดินได้แล้ว
กำลังหัดเดินกายภาพบำบัดอยู่
เหรอ
กำลังดีมาตามลำดับ
นะ
ใช่กำลั
อ๋อกำลังดีมาตามดับ
งดีขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวก็ได้มา โอเค
ๆดีค่ะ
เหรอ อ๋อ ก็ดีเลยเดี๋ยวก็ได้มา
เดี๋ยว ก็ ดูไปเรื่อยๆว่าอาการ
เปลี่ยนฟูกหน่อยเอาฟูกหนามาเลย
ใช่ถ้ามาก็ต้องหนากว่านี้
สะเทือนไม่ได้ หนา โอเคครับแฟนคลับ FC แม่สุภาพอาการดีขึ้นมีโอกาสได้มาแน่นอนไวๆนี้ coming soon ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ เข้ามาดูช่องป๋ามดแล้วก็ช่องแม่สุภาพถ่ายเปล่าตอนนี้
ค่ะ ถ่ายเริ่มถ่ายแล้ว
เริ่มถ่ายใครถ่าย
บางทีก็มีน้องเข้าไปลูกหลานไปก็ถ่ายให้
อ๋อถ่ายให้โอเค โอเคครับติดตามป๋ามดยาวลำเพลิน Official ขอให้โชคดีทุกท่านมีความสุขทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ